วันนี้ สนุกสนาน วันนี้สนุกสนานเพลิดเพลินเหมือน happy เหมือน สนุกจนลืม สนุกจนลืมเพลิดเพลินจนลืม ระมัดระวังลืม สนุกสนานจน คอนเซปต์แตก คอนเซปต์ชีวิตแตกว่าจะเอาอะไรว่าจะไปทางไหนว่าจะยังไงนะครับผม คือมัน สนุกแบบหลุดไปเลยอะเพลิดเพลินแบบหลุดไปเลยงานก็เหมือนกันฮะคือ ทำไปจนเขาเรียกว่าจนความคิดมันแตกเป็น2ทาง3ทาง นะครับผมโดยที่ยิ่งทำยิ่งไม่กรุ๊ปยิ่งทำยิ่งไม่แน่นประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมคือไปเรื่อยๆอะครับผม จับอะไรที่มันเป็นหลักเป็นมั่นคงตอนนี้ยังนะครับผมช่วงวันนี้คือ มันยังหาคอนเซปต์ ยังเอาอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ยังไม่ได้นะครับ เรื่อยๆ การเงินนะฮะ การเงินยังแล้วแต่วาสนาด้วยนะ มันเป็นยังไงล่ะสถานการณ์คือณวันนี้ วันศุกร์ด้วยนะครับวันที่5วันศุกร์ด้วยมันก็เลยแบบเคว้งเคว้งคว้าคว้ามันยังไม่มีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำงาน ความตั้งใจความมุ่งมั่นที่จะทำงานจะอะไรสักอย่างนึงให้มันชัดเจนเนี่ยไม่มีคือมันรอคอยใจมันรอคอยที่จะหยุดที่จะไปนะฮะการเงินก็เหมือนกันนะครับผม มันก็ ทำถ้าเป็นพวกบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายบริการพวกซ่อมพวกงานบริการทั่วไปอะไรเงี้ย ก็ ดีนะ วันนี้ก็ดีนะการเงินมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเรื่องความรักความสามัคคี เพื่อนฝูงพี่น้อง มันถึงขั้นที่ว่า เคยพูดคำว่าแล้วแต่เหอะ เข้าใจคำว่าแล้วแต่เถอะไหม วันนี้ไพ่ก็พูดมาแบบนี้เหมือนกันเรื่องความรักเรื่องความสามัคคีเรื่องการปองดองอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขาเถอะ นะครับ วันจันทร์ไพ่บอกว่า ให้ทำบุญ ท่านตั้งใจจะไปทำบุญ ท่านตั้งใจที่จะไป ประกอบภารกิจหนึ่งที่คิดว่าสำคัญแหละนะครับผมให้กับผู้ล่วงลับหรือ เทวดาทางด้านเนี้ยทางด้านความเป็นความตายท้าวเวสสุวรรณนะฮะหรือปู่ใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านเคารพ ท่านได้เดินทางไปแน่นอนท่านได้ไปไหว้ท่านได้ไปกราบบูชาท่านได้ไปหา ท่านได้ทำบุญให้เขา นะครับผม การเงิน เฮง อ่ะเฮงจริงด้วยครับผม ลอง การเงินไม่มีปัญหาไม่มีอะไรติดใช้คำว่าไม่มีปัญหาไม่มีอะไรติดขัดนะครับผมจะหยิบจะใช้จะสอยอะไรก็พอให้หยิบพอให้ใช้นะครับผมคนรัก เพื่อนพี่น้อง การเดินทางของท่านในรอบนี้นะครับผมนี่คือการเดินทางนะเดี๋ยวมีคนพาจัดการนำพาท่านไปไปไหนไม่รู้ไปเที่ยวเดี๋ยวมีคนพาไป มีคนจัดการตั๋วมีคนจัดการรถมีคนจัดการอะไรต่อมีอะไรให้กับท่านนั่นแสดงว่า ถึงเวลาไปก็ไปตามที่เทวดาจัดสรรถึงเวลาพักก็พักผ่อนตามที่เวลาจัดสรรตามที่เทวดาจัดสรรฉะนั้นวันนี้ก็คือ นะครับทุกอย่างเป็นไปตามหน้าไพ่นะครับผม เฮ้ยวันอังคารวันนี้สนุกจังเลย นะฮะวันนี้สนุกจังเลยท่านที่เกิดวันอังคาร มีกิจกรรมอะไรกันเอ่ยที่มันเป็น สังสรรค์ในครอบครัวสังสรรค์ ในหมู่ออฟฟิศในหมู่เพื่อนฝูงจะมีงานสังสรรค์กันนะครับวันนี้ ฉลองอะไรกันเอ่ย มีงานฉลองกันเรื่องการเงินไม่มีปัญหาเลย ก็เป็นงานฉลองอ่ะก็ต้องใช้เงินเพื่อฉลองอ่ะเป็นการใช้เงินส่วนตัวเป็นเงิน การใช้เงินเฉพาะกลุ่มหรือเฉพาะทีมเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองกันรอบนี้แหละนะครับผม ยังไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆที่มันเป็น โอเวอร์หรือนอกเหนือไปจากทีม งานนี้มีแต่ ครอบครัว ถ้าเลี้ยงครอบครัวถ้าเป็นออฟฟิศน่าจะเป็นเลี้ยงทีมเลี้ยงในเพื่อนหรือประมาณนั้น ในกลุ่มนะครับในกลุ่มเล็กๆนะครับผม ความรักความผูกพันความเป็น มิตรภาพแน่นแฟ้นเรนชนะครับผมก็ เป็นการปาร์ตี้ขนาดน่าจะเป็นการปาร์ตี้ เพื่อนไม่ได้เจอกันนานหรือทำงานสำเร็จฉลองการสำเร็จ งานนั้นงานนี้อะไรประมาณนี้ก็จะมีเพื่อนกันวาระนี้แหละครับผมได้เจอกันถ้าเป็นในครอบครัวก็ได้มาเจอกันในรอบนี้แหละครับ วันพุธ ครับผมวันพุธถือว่า ช่วงนี้ช่วงตักตวงนะ สร้างงานสร้างเงินให้กับตัวเองไป ทุกอย่างกำลังพัฒนากำลังดีขึ้นนะครับผม ทั้งงานทั้งเงินกำลังดีขึ้นจริงๆนะครับผม กำลังเริ่มที่จะเป็นขั้นที่1ขั้นที่2อะไรเงี้ยเริ่มไต่ระดับแล้วนะครับ เรื่องเงิน การเงินก็เหมือนกันครับผม การเงินการงานของวันท่านที่เกิดวันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละขั้นทีละขั้นแนวโน้มว่าจะไป4 5 6 7 8 9 10เป็นลักษณะนี้นะครับผม คนรักความรักเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ถือได้เลยถือว่ายังคงรัก สามัคคีเหนียวแน่นคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมยังไม่มีเขาเรียกว่า แทงข้างหลัง โดนทิ้งโดนเทอะไรเงี้ยยังไม่มีเลยนะครับผมถ้าถามหาว่าคนป่วยเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับผมเดี๋ยวก็หายป่วยถ้าถามหาคนรักก็ปกติอยู่แล้วก็รักกันปกติก็แน่นแฟ้นกันเหมือนเดิมอะไรก็คุยถ้าคนลักษณะที่แบบว่าอยู่ด้วยกันก็เรื่องปกติแล้วถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็โทรคุยก็คุยกันน่ารักน่ารักก็ยังรักกันเหนียวแน่นนะครับ วันนี้เป็นวันประกาศ ว่าท่านจะต้องทำอะไรยังไงแบบไหนและลูกค้าก็ดิวต่อนะครับผมคือวันนี้สถานการณ์วันนี้ก็คือ ต้องมีการเจรจาขายงาน present งานขายความคิดขายโครงการใดๆก็แล้วแต่ลูกค้าซื้อลูกค้าเคาะลูกค้าชอบนะครับผมอาจจะต้อง เป็นกรณีที่ บินไปคุยหรือ ต้องข้ามน้ำคุยกันเนี้ยคุยกันข้ามน้ำข้ามทะเล หรือ ต้องออกไปหาลูกค้านั่นแหละครับผมต้องเดินทางออกไปหาลูกค้า การเงิน ไม่มีอะไรคืบหน้าถ้าถามหนี้ทวงหนี้ก็ยังไม่ได้ถ้าเป็นคดีความเรื่องเงินเรื่องทองก็ยังไม่ได้รอไปก่อน รอไปก่อน คนรักเพื่อนฝูงญาติโอเคอยู่นะคนแดนไกลจะกลับมาเจอกันได้เจอคนแดนไกล ได้เจอคนต่างชาติต่างถิ่นด้วยอะลักษณะนี้นะครับ วันศุกร์ภาพมันรวมๆวันนี้ไม่ดี ตึงสถานการณ์ตึง ถ้าเรื่องงานก็ตึงเรื่องคนก็ตึงเรื่องความรู้สึกก็ตึงเรื่องเงินก็ตึงนะครับผม ตึงในที่นี้หมายถึงว่า ไม่พอใจ ไม่เป็นที่พอใจ มีความเครียดมีความกังวลมีความไม่สบายอกสบายใจมีความคิดเห็นมีความที่แบบว่า คิดเห็นไม่ตรงกันสอนศีลไม่กินกันว่างั้นนะฮะ เรื่องเงิน ภาพรวมวันนี้ก็ไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่มีปัญหา สมมติว่าถ้าจะไปกู้หนี้ยืมสินอะไรประมาณนี้ทำเครดิตทำธุรกรรม ขอความช่วยเหลือใดๆจากใครเกี่ยวกับเรื่องเงิน สำเร็จเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับผมแต่ต้องเดินออกจากบ้านนะไม่ใช่ว่าคุยโทรศัพท์เอาแล้วมัน เป็นไปไม่ได้นะไพ่แนะนำว่าต้องเดินออกจากบ้านเข้าไปหาเข้าไปคุยนะครับผมเรื่องคนรัก ครอบครัวเพื่อนฝูงพี่น้องแฟน ก็ยังอยู่ในสถานะที่แบบว่าปกติอยู่นะครับผมทุกอย่างเป็นไปตามปกติยังไม่มีอะไรที่แบบ ผิดแผก นะครับผม ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เนื้องาน ไลฟ์สไตล์ชีวิตวันนี้เป็นไปตามธรรมชาติธรรมชาติก็คือมันมายังไงก็ไปอย่างนั้นไม่มีวาระของความเสียหายไม่มีวาระของการทะเลาะเบาะแว้ง งานด่วนก็คือด่วนด่วนเสร็จแล้วก็ส่งงานเขาก็โอนตังก็คือน่าจะเป็นกลุ่มบริการเหมือนกัน ช่างซ่อม ในอู่พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารขายเครื่องดื่มก็คือนึกบรรยากาศอะ ทำเสร็จส่งให้ลูกค้าลูกค้าก็ เอาเงินให้เราประมาณอย่างเงี้ยก็คือในรูปแบบของวันนี้คือไลฟ์สไตล์ก็คือปกติธรรมชาติ ยังไม่มีอะไรตื่นเต้น เรื่องการเงิน ไม่พอใจเราเองไม่พอใจเราอะหาได้ยังไม่พอใจเลย คิดอย่างนี้ อยากมีอยากได้ยอดเพิ่มอยากได้กำไรเพิ่มอยากได้ทุนเพิ่มอยากมีทุนแต่มันทำได้แค่นี้เราก็เลยรู้สึกว่าไม่พอใจกับ จำนวนเงินที่อยู่ในมือณเวลานี้ไพ่บอกว่าแบบนี้ครับไพ่บอกมาบอกว่าเรายังไม่พอใจ เราอยากจะได้เพิ่มอีก คนรักแฟน ถ้าท่านได้แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วหรือมีแฟนแล้วท่านพอใจกับคู่ของท่านท่านหึง ถ้าหากว่าท่านยังไม่มีการแต่งงานท่านยังโสดท่านก็โสด แต่ถ้าถามหาเพื่อนฝูงท่านก็ รักเป็นกลุ่มที่รักใคร่แน่นปึกท่านจะไม่รับสมาชิกเพิ่มท่านจะไม่มีการ เขาเรียกว่านอกใจกลุ่มนอกใจเพื่อนน่ะเพื่อนมีอยู่5คนก็5คนกันเหนียวแน่นอย่างเงี้ยท่านจะไม่มีโอกาสหรือให้โอกาสคนที่6ที่7เข้ามาอย่างเงี้ยครับผม ก็ได้เวลาแล้ว ฟื้นตัวแล้วตอนนี้นะครับผมฟื้นตัวแล้วฟื้นตัวในที่นี้หมายถึงว่าเราอาจจะหลุด สมองโล่งไปแล้ว หลุดจากความทุกข์หลุดจากความกังวลหลุดจากการอยู่กับตัวเองเราจะเปลี่ยนคนเปลี่ยนตัวเราแล้วนะว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นสักทีอย่างนี้สักทีตอนนี้ท่านกำลังเปลี่ยนอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแล้วก็ดีดออกมาจาก วงจรนั้นแล้วนะครับผมต่อจากนี้ไปก็คือความเฮง คิด ก็ได้คิดทำก็ได้ทำอย่างที่ใจปรารถนาประมาณนี้นะครับผมเรื่องการเงิน เฮงเฮงเฮง อ่ะซื้อหวยเร็ววันที่5ซื้อหวยเร็วนะพี่เสริญก็พูดได้เล่นเรื่องหวยวันนี้จะมี ถ้าความเฮงในรอบนี้ก็คือสมมตินะฮะ ขายประกาศขายโน่นขายนี่ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆอ่ะราคาสูงๆอ่ะวันนี้จะได้เฮงจะได้ผลตอบรับจะมีความ ชัดเจนเกิดขึ้นนะครับผมใช้คำว่าชัดเจนก่อนเพราะว่าแหมสินค้าตั้ง 7-8 แสนใครจะมา ปุ๊บปั๊บซื้อเลยสักทีเดียวใช้คำว่ามีความชัดเจนเกิดขึ้นมันต้องมีการผ่านวิเคราะห์ตรวจสอบโน่นนี่นั่นกันนะเนาะเข้าใจกันเนาะมันเฮงแน่ๆวันนี้ครับผม เพื่อนฝูงคนรักคนชอบเพื่อนสนิทดี ยังรักใคร่ปรองดองกันดีสนุกสนานร่าเริงสดชื่นแจ่มใสน่าเอ็นดูเหมือนเดิมปกติเหมือนเดิมคือแบบเริ่มต้นรู้จักกันยังไงวันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะครับมีความสม่ำเสมอเกิดขึ้นถ้าเป็นเพื่อนฝูงก็ปกติอยู่ถ้าเป็นพี่น้องคนในครอบครัวก็โอเคเหมือนเดิมนะครับผม